ยีเฟิร์สเศษเหล็ก แกมาเดินเก็บเศษเหล็กในโครงการนี้ได้ไงเนี่ย
เก็บเศษเหล็กแล้วมันยังไงหรอ อย่างน้อยฉันก็มีเงินจ่ายค่าเทอม
โอ๊ย อย่ามาพูดเลย ถ้าแกได้ร่ำเรียนจบปริญญาตรีแบบฉันเนี่ยนะ คงไม่ต้องมาเก็บเศษเหล็กนี้หรอก เอ๊ะ เหมือนยีเฟิร์สเพื่อนสมัยเรียนเลย แต่คงไม่ใช่หรอกมั้ง คนบ้าอะไรจะมาเก็บเศษเหล็กตั้งแต่เล็กยันโต อ้าว นี่แกยายเฟิร์สจริงด้วย
อ้าว ชม ฉันเอง
นั่นไง ว่าแล้วต้องเป็นแก ยีเฟิร์สเศษเหล็ก
ยังจำฉายาฉันได้หรอ
จำได้สิ ก็ฉันเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้แกเอง แล้วนี่ แกมาเดินเก็บเศษเหล็กในโครงการนี้ได้ไงเนี่ย
อ๋อ ก็พ่อฉันทำงานอยู่ในโครงการนี้อ่ะ
อ๋อ พ่อแกเป็นคนงานอยู่ในนี้นี่เอง ถึงว่าสิ มาเดินเพ่นพ่านเก็บเศษเหล็กในนี้ได้ นี่ใจคอแกจะไม่ทำงานอื่นบ้างเลยเหรอ อย่างว่านะ แกหายไปตั้งแต่ม หก ดูสภาพแล้ว แกไม่น่าจะได้เรียนต่อ
ก็ได้เรียนอยู่นะ แต่ที่ขาดการติดต่อไปอ่ะ เพราะว่าพ่อแม่ฉันไปทำงานต่างจังหวัด
โอ๊ย อย่ามาพูดเลย ถ้าแกได้ร่ำเรียนจบปริญญาตรีแบบฉันเนี่ยนะ คงไม่ต้องมาเก็บเศษเหล็กนี้หรอก
เก็บเศษเหล็กแล้วมันยังไงหรอ อย่างน้อยฉันก็มีเงินจ่ายค่าเทอม เรียนจบมาได้เพราะเศษเหล็กพวกนี้นะ
โอ๊ย เผลอเจอ แต่ถ้าเป็นฉันเนี่ยนะ เรียนจบปริญญาตรีแล้ว คงไม่ลดตัวมาทำแบบแกหรอก เฮ้ย ฉันไปก่อนนะ ฉันจะรีบไปคุยงานอะ
อ้าวคุณชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชัยโชติอยู่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้ท่านไม่อยู่อะค่ะออกไปตรวจงานยังไงคุณชมรอสักครู่นะคะท่านบอกว่าจะออกไปแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเชิญนั่งรอสักครู่นะคะ เชิญค่ะคุณชมท่านมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ แบบวอลเปเปอร์กับแบบผ้าม่านค่ะ
อืม
ที่คุณชัยโชติจะทำเป็นของแถมให้ลูกค้าตอนซื้อบ้าน
อืมผมว่างานแบบนี้น่าจะเหมาะให้ผู้หญิงช่วยเลือกมากกว่าครับ ผมจะให้ผู้ช่วยคนใหม่เข้ามาฟังด้วยนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
อ่ะเชิญ นั่งนี่เลยเฟิร์ส
ค่ะ
นี่ผู้ช่วยคนใหม่ผมนะครับคุณเฟิร์ส
ผู้ช่วยคนใหม่เหรอคะ
อ้าวอยู่นี่นี่เองคุณท่านตามหาอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
จะให้เป็นผู้ช่วยท่านเลยเหรอคะ
อื้อหือนี่ยายเฟิร์ส ใจคอแกใจพ่อทำงานจนแก่ตายเลยหรือไง
โอ้ยหนูไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกพ่อ
นี่ เธอเป็นลูกสาวคุณชัยโชติเหรอ
อ้าว รู้จักกันด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียนมัธยมอ่ะ พ่อจำได้ไหมที่เฟิร์สเคยเล่าให้ฟังว่า มีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบล้อเฟิร์สว่าเป็นลูกก่อสร้างอะค่ะ เก็บเศษเหล็กขายที่ตั้งฉายาให้เฟิร์สว่าเฟิร์สเศษเหล็กไง
อ๋อจำได้สิทำไมจะจำไม่ได้ล่ะก็หนูโดนล้อร้องไห้เกือบทุกวันเลยอ่ะ
นี่แหละ คนที่ตั้งฉายาให้เฟิร์ส
อื้อหือ อย่าบอกนะว่าเด็กคนนั้นน่ะคือคนชมอ่ะ
แค่หยอกๆกันนิดหน่อยเองค่ะตามภาษาเด็กๆน่ะ
จ้าหยอกหยอกจนโตป่านนี้ยังไม่เลิกล้อเฟิร์สเลยพ่อ เมื่อกี้ยังล้อเฟิร์สอยู่เลย
อ้าวแล้วหนูไม่ได้บอกเขาเหรอว่าไอ้เศษเหล็กที่เก็บไปน่ะมันเป็นเศษเหล็กในโครงการก่อสร้างของพ่อเองอะ
โอ้ยพ่อ ใครเขาจะไปเชื่อ ลูกเจ้าของโครงการมาเดินเก็บเศษเหล็กขาย
อืม เอางี้เฟิร์สตัดสินใจให้พ่อแล้วกันว่าจะเอาผ้าม่านกับวอลเปเปอร์แบบไหนเฟิร์สน่าจะตัดสินใจได้ดีกว่าพ่อพ่อขอไปตรวจงานนอกก่อนแล้วกันนะ ยังไงพ่อฝากด้วยนะ
ค่ะพ่อ แบบก็พอดูได้นะ อืม ในฐานะเพื่อนเก่า ฉันเลือกวอลเปเปอร์บริษัทเธอละกัน ก็ถือซะว่าฉันช่วยให้เพื่อนได้ค่าคอมละกัน
โอ้ย ขอบใจมากนะจ๊ะเพื่อนเฟิร์ส เออ แล้วผ้าม่านน่ะ
อืม ส่วนผ้าม่านฉันขอดูแบบบริษัทอื่นก่อนละกัน แล้วค่อยตัดสินใจอีกที
ได้จ้ะ แค่เพื่อนเฟิร์สเลือกวอลเปเปอร์ของเราเราก็ดีใจแล้ว
จ้า ยายชมวอลเปเปอร์
เคยได้ยินไหมครับว่าบางคนเติบโตได้เพราะคำดูถูกแต่อีกหลายคนได้ตายลงเพราะดูถูกคนอื่นนะครับ